ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทยบายจีสไตล์ประจำวันที่ 5 กันยายน 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เที่ยงวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้ ตามติดส้มเช้งโจนาธานเข็มดีกับแคมป์ทีมชาติไทยชุดใหญ่ในยุค ของมาซาดะ อิชิอิในครั้งนี้ โดยการนี้ทางด้านของหลังจากที่ห่างหายจากทีมชาติชุดใหญ่ไปเกือบ 3 ปีนะฮะโจนาธานเข็มดีคนนี้กองหลังลูกครึ่งไทยเดนมาร์กก็ได้รับการเรียกติดทีมชาติไทยอีกครั้งสำหรับการแข่งขัน FIFA International A-Match ในช่วงเดือนกันยายน 2024 โดยครั้งแรกที่เขาถูกเรียกติดทัพช้างศึกนั้นคือในศึกชิงแชมป์อาเซียน 2020 และก็ครั้งนี้ก็เป็นโอกาสครั้งที่ 2 ที่เขาจะได้กลับมาร่วมทีมชาติไทยกันอีกครั้งและก็พร้อมที่จะลุ้นประเดิมสนามแมตช์แรกของเขาเนี่ยกับทัพช้างศึกในครั้งนี้กันด้วยนะซึ่งโปรแกรมฟุตบอลอุ่นเครื่อง FIFA Day International A-Match ของทีมชาติไทยก็จะมีรัสเซียพบกับทางด้านของไทยนะฮะวันที่ 7 กันยายนเวลา 20 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยและก็เวียดนามพบกับไทยวันที่ 10 กันยายนเวลา 20 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยเช่นกัน ถ่ายทอดสดทางช่องFacebook YouTube ของช่องช้างศึก Official และก็ไทยรัฐทีวีในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ฝากไปติดตามติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกนะฮะเชียร์ส้มเช้งคนนี้กันด้วยครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงงานนี้บอกได้เลยนะฮะ 6 ชาติอาเซียนเน้นโค้ชเกาหลีและญี่ปุ่นนะโดยการที่ทีมชาติในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนเดินหน้าในการพัฒนาฟุตบอลในประเทศกันอย่างคึกคืนทั้งเรื่องของโครงสร้างของฟุตบอลลีกและก็เรื่องของการพัฒนาทีมชาติที่เป็นเป้าหมายหลักการว่าจ้างโค้ชเข้ามาทำงานจึงเป็นอีกหนึ่งมุมมองที่น่าสนใจที่จะยกระดับทีมสู่อนาคตอันใกล้นี้ซึ่งณตอนนี้ก็มีถึง 6 ชาติในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เลือกใช้บริการโค้ชสัญชาติญี่ปุ่นและเกาหลีใต้บางชาติเลือกใช้คุมทีมทั้งชุดใหญ่และก็ชุด 23 ปีให้เกิดความต่อเนื่องหรือแม้กระทั่งคลุมลึกไปในระดับเยาวชนที่ต่อยอดไปสู่ทีมชาติชุดใหญ่ในอนาคตอันใกล้นี้โดยทีมชาติอาเซียนที่ใช้บริการโค้ชเอเชียนั้นก็จะมีไทยนะฮะมาสดา อิชิอิชุดใหญ่จากญี่ปุ่นทาคายุกิ นิชิกายะคุมชุด 23 ปีจากญี่ปุ่น ต่อมาจะเป็นทางด้านของ ประเทศอินโดนีเซียนะฮะก็ใช้ชินแตยองคุมทีมชาติชุดใหญ่มาจากทางด้านของเกาหลีใต้เวียดนามใช้คิมซังซิกคุมทีมชาติชุดใหญ่ และก็ชุด 23 ปีมาจากเกาหลีใต้สิงคโปร์ก็จะเป็นซูโตมุโอกุระ คุมชุดใหญ่ มาจากทางด้านของญี่ปุ่น เมียนมาก็จะเป็นเรียวฮิโรเซคุมชุดใหญ่มาจากทางด้านของญี่ปุ่น และก็ลาวมาฮาฮยอกจุนนะฮะคุมชุดใหญ่แล้วก็ชุดU23 ปี มาจากเกาหลีใต้ จุนแจคอชคุมชุดU20 ปีมาจากเกาหลีใต้ นายูฮะโทโยดะชุดใหญ่ฟุตบอลหญิงมาจากทางด้านของญี่ปุ่นเช่นเดียวกันครับโอ้โหเป็นว่างานนี้นะฮะเรียกว่าใช้บริการญี่ปุ่นกับเกาหลีแท้ๆเลยนะฮะงานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าใครจะเป็นเจ้าของศึกอาเซียนในครั้งนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับเอาเรื่องยังไงเปิดราคาบัตรฟุตบอลคิงส์คัพครั้งที่ 50 จำหน่ายวันแรก 9 กันยายนนี้โดยฝ่ายจัดฟุตบอลคิงส์คัพครั้งที่ 50 เปิดช่องทางการจัดจำหน่ายบัตรเข้าชมเกมการแข่งขันเริ่มจำหน่ายในระบบของไทยทิคเก็ตพร้อมกันทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ 9 กันยายนเป็นต้นไปการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 50 และวันที่ 11-14 ตุลาคมที่สนามกีฬาตินสุรนนท์จังหวัดสงขลาโดยมี 4 ชาติที่เข้าร่วมการแข่งขันประกอบไปด้วยทีมชาติซีเรียอันดับที่ 93 ของโลกทีมชาติไทยอันดับที่ 101 ของโลกทีมชาติทาจิกิสถานอันดับที่ 103 ของโลกและก็ทีมชาติฟิลิปปินส์อันดับที่ 147 ของโลกล่าสุดนั้นฝ่ายจัดการแข่งขันเปิดช่องทางการจัดจำหน่ายบัตรเข้าชมเกมการแข่งขันเริ่มจำหน่ายในระบบของไทยทิคเก็ตเมเจอร์พร้อมกันทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ 9 กันยายนและพิเศษในจังหวัดสงขลาสามารถซื้อบัตรได้ที่โรงแรมบรากูน่าแกรนด์โฮเทลแอนด์สปาจังหวัดสงขลาบริษัท Masterpiece and Closets จำกัดราคาบัตรอยู่ที่ 600 500 และ 300 บาทสำหรับฟุตบอลคิงส์คัพเนี่ยเป็นฟุตบอลถ้วยที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย และก็เป็นฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรในรัชหลวงรัชกาลที่ 9 เริ่มขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อ พุทธศักราช 2511 โดยนอกจากปีนี้จะเป็นการแข่งขันครั้งที่ 50 พอดีแล้ว ยังถือเป็นปีมหามงคลเนื่องด้วยโอกาสพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ทรงเจริญพระชนมพรรษา 6 รอบหรือ 72 พรรษาในปีนี้อีกด้วยหากผมเป็นว่างานนี้ก็รอดูกันต่อไปกันแล้วกันครับว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงทีมชาติสิงคโปร์เรียกกองหลังคาร์ดิฟซิตี้มาร่วมทัพนะโดยสมาพันธ์ฟุตบอลสิงคโปร์หรือว่า FAS ประกาศเรียก2นักเตะที่ถูกแปลงสัญชาติเข้ามาร่วมฝึกซ้อมกับทีมชาติสิงคโปร์ในปฏิทินฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนกันยายนโดยสมาพันธ์ฟุตบอลสิงคโปร์หรือว่า FAS ประกาศเรียก2นักเตะที่ถูกแปลงสัญชาตินะฮะเข้าร่วมฝึกซ้อมกับทีมชาติสิงคโปร์ในปฏิทินฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนกันยายนซึ่งวางคิวลงอุ่นเครื่อง2นัดกับ2สโมสรอย่างทางด้านของ BG แทมปิเนสโรเวอร์จากสิงคโปร์และก็ยะโฮดารันทักซิมจากมาเลเซียรายที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากคือนักเตะดีกรีลีกอังกฤษของสโมสรคาร์ดิฟซิตี้ที่สามารถเลือกเล่นทีมชาติสิงคโปร์ได้ตามบรรพบุรุษในครั้งนี้ โดยนักเตะ 2 รายที่ถูกเรียกเข้ามาสู่ทีมเพื่อจะร่วมฝึกซ้อมประกอบไปด้วยเพอร์รี่เชียนอี้อิงกองหลังวัย 28 ปีของสโมสรคาร์ดิฟซิตี้ใน EFL League ส่วนอีกรายเป็นนักเตะญี่ปุ่นคือเคียวงะนากามุระกองกลางในวัย 28 ปี โดยทั้งสองรายเนี่ยคือตัวเลือกของทีมชาติสิงคโปร์ในอนาคตอันใกล้นี้สำหรับลงทำการแข่งขันนะฮะรายการนานาชาติด้วยซ้ำไปซึ่งเพอร์รี่เชียนอี้อิงกองหลังในวัย 28 ปีของสโมสรคาร์ดิฟซิตี้สามารถลงเล่นให้กับทางทีมชาติสิงคโปร์ได้ฐานะนักเตะที่มีบรรพบุรุษเป็นชาวสิงคโปร์ปู่เป็นสิงคโปร์ขณะที่เคียวงะนากามุระกองกลางในวัย 28 ปีชาวญี่ปุ่นเล่นฟุตบอลอาชีพในสิงคโปร์มาเกือบเกิน 5 ปีจึงได้รับสัญชาติสิงคโปร์ปัจจุบันค้าแข้งให้กับ BG แทมปิเนสโรเวอร์แล้วสำหรับในช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์กันยายนทีมชาติสิงคโปร์มีคิวลงอุ่นเครื่อง 2 เกม 6 กันยายนพบ BG แทมปิเนสโรเวอร์ 7 กันยายนพบยะโฮดารุนทักซิมซึ่งทางซูโตมุโอคุระกุนซือชาวญี่ปุ่นวางแผนเตรียมทีมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนและก็เอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกในครั้งนี้เพิ่มเติมนะ โอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้สิงคโปร์ก็ยังมีของดีอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นอย่าได้ประมาทพวกเขาเป็นอันขาดถ้าได้เจอหน้ากันเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้โค้ชมิเกลขอพูดอะไรหน่อยเรานั้นยังคงมีข้อผิดพลาดโค้ชมิเกลได้เปิดเผยหลังโต๊ะเล็กช้างศึกพ่ายโกเตมาลาไป 4-6 นะโดยกุนซือโต๊ะเล็กช้างศึกนะฮะรับทีมค่อนข้างจะมีความผิดพลาดหลังแพ้โกเตมาลาไป 4-6 ในเกมที่ 3 ศึกคอนติเนนตัล 2024 โดยมิเกล โบรดิโกหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตซอลชายทีมชาติไทยเปิดเผยหลังเกมที่พ่ายทีมชาติโกเตมาลาไป 4-6 ในศึกฟุตซอลคอนติเนนตัลฟุตซอล 2024 ทำให้โกเตมาลามี 9 แต้มเท่ากับไทยแต่ว่า Head to Head นั้นดีกว่าทำให้นำเป็นจ่าฝูงในเวลานี้โดยโค้ชมิเกลได้เปิดเผยบอกว่าจริงๆแล้วก่อนจะเริ่มเกมผมก็รู้สึกสังหรณ์ใจไม่ค่อยดีฐานะที่โค้ชผมเห็นในสิ่งที่ผิดปกติไปโดยเฉพาะจังหวะที่โกเตมาลายิงประตูที่ 2 ผมรู้ได้เลยนะว่าวันนี้มันไม่ใช่วันของเราอย่างไรก็ตามเราคงต้องโทษดวงอย่างเดียวไม่ได้เราต้องมีข้อผิดพลาดที่ต้องแก้ไขในครึ่งแรกคือการตั้งรับเป็นส่วนใหญ่ช่วงพักครึ่งจริงๆแล้วเราได้คุยกันไปบ้างแล้วแต่พอเปิดมาครึ่งหลังเราก็โดนอีกเราก็มีข้อผิดพลาดกันเยอะในเกมนี้โดยรวมแล้วเรานั้นเก่งมากเลยนะฮะที่ไม่ทำเสียประตูมากถึง 4-4 แล้วท้ายเกมเราพยายามจะเล่น power play และมีโอกาสน่าจะได้ประตู 3 ถึง 4 ครั้งแล้วแต่ก็ไม่ได้จนมาเสียประตูสุดท้ายก็ขอแสดงความยินดีกับโกเตมาลาที่พวกเขามุ่งมั่นและก็คว้าชัยชนะในครั้งนี้มาได้ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของฟุตซอลทีมชาติไทยจะลงสนามในศึก Continental Futsal Championship นัดที่ 4 พบกับทีมชาติอัฟกานิสถาน ทีมอันดับที่ 30 ของโลกที่นนทบุรีสเตเดียม วันที่ 6 กันยายนเวลา 19:30 น.ถ่ายทอดสดทางช่อง Facebook YouTube และก็ฟุตซอลไทยแลนด์และก็ช้างศึก Official ในขณะนี้ และนี่ก็เป็นที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 5 กันยายน 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ